สวัสดีครับ ร้าน บี พระเครื่อง มาย อมูเลต ดอท คอม ในวันนี้จะขอนำเสนอ ข้อศึกษาพิจารณา ในพระ กรุคู้สลอดนะครับ ซึ่ง อยู่ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ตามประวัตินั้น เล่าว่าในสมัยหลวงพ่อปานวัดบางนมโค ยังอยู่นะครับ ในสมัยนั้นมีชาวบ้านจาก แถบวัดคู้สลอดนี้มา ขอให้ท่าน ช่วยเลือก พระนะครับ ซึ่งจะมาเป็นเจ้าอาวาส ซึ่งขณะนั้น วัดคู้สลอดนี้ว่างเว้นจากเจ้าอาวาสนะครับ จึงมาขอให้ลูกศิษย์ ท่านไปครองนะครับ ไปครองวัดเป็นเจ้าอาวาส หลวงพ่อปานท่านก็เมตตาแนะนำอาจารย์พงษ์นะครับ ให้ไปครองวัดนะครับ โดย ในครั้งนั้นได้มีการจัดสร้าง พระพิมพ์ขึ้นเป็นทรงประทับสัตว์พาหนะเหมือนกับหลวงพ่อปานนะครับ เพื่อบรรจุกรุ เรียกว่าเป็นการสร้างบารมีนะครับ ให้กับอาจารย์พงษ์ด้วย ท่านก็มอบผงไปให้นะครับ ผงวิเศษ แล้วก็ ปลุกเสกพระนี้ให้นะครับ ซึ่งส่วนหนึ่งนี้ได้แจกจ่ายแก่ประชาชนนะครับ อีกส่วนหนึ่งได้นำบรรจุกรุเอาไว้ นะครับ พระนี้มีลักษณะเป็นเนื้อผงผสมน้ำมันนะครับ ซึ่งเราจะพบได้ทั้งแบบบรรจุกรุ และแบบไม่บรรจุกรุ แบบไม่บรรจุกรุนี้จนถึงปัจจุบันก็จะยังคงลักษณะพระเนื้อผงผสมน้ำมัน มีความ ลึกความคมชัดสวยงามนะครับ เนื้อจะเป็นสีออกเหลืองเหลืองแก่นะครับ ส่วนพระที่บรรจุกรุนะครับ ผ่านการบรรจุกรุเนื้อจะสีออกขาวเทา หรือว่ามีคราบเหลืองนะครับ บนพื้นผิว ลักษณะของผิวจะลอกร่อนเหมือนกับขนมเปี๊ยะนะครับ ถ้าผิวลอกออกไปเห็นเนื้อใน พระจะบางนะครับ แล้วก็มีเนื้อขาวเทานะครับ เดี๋ยววันนี้เราลองมาศึกษาตัวอย่างของพระกรุคู้สลอดนะครับ มาดูครับ พระกรุคู้สลอดก็จะมีพิมพ์ทรงประทับสัตว์พาหนะเหมือนกับหลวงพ่อปานนะครับ แต่ว่าจะสร้างด้วยเนื้อผงผสมน้ำมัน ไม่มีการตัดขอบข้างนะครับ เท่าที่พบจะไม่ค่อยตัดขอบข้างจะเป็น แบบพิมพ์สำเร็จ และพระจะมีความหนา ไม่มากนะครับ ลักษณะทั่วไปของพระนะครับ ในด้านของเนื้อหา ก็จะเป็นเนื้อผง นะครับแล้วก็มีคราบ คราบฝ้านะครับซึ่งคราบเหล่านี้ส่วนหนึ่ง ส่วนน้อยนะครับก็จะเกิดจากสภาพผิวภายในกรุนะครับสภาพอากาศภายในกรุแต่ส่วนส่วนมากแล้วจะเกิดจากเนื้อของพระเองนะครับ จากการระเหยของน้ำมันที่เป็นตัวผสมภายในนะครับโดนความร้อนความกดดันต่างๆนะครับโดนความชื้น จนทำให้เนื้อที่มีน้ำมันผสมนะครับ น้ำมันภายในเนี่ยระเหยออกมาบนพื้นผิวทีละมากทีละน้อยนะครับ จนเกิด ให้สภาพธรรมชาติของพื้นพระเนี่ย เป็นชั้นนะครับ ต่อเมื่อมีการกระเทาะหรือว่าปะทุจนถึงจุดจุดหนึ่งแล้วจะเผยให้เห็นเนื้อชั้นในและชั้นนอกแยกออกจากกันนะครับเป็นหลายชั้นหลายระดับด้วยกัน ดูจากในภาพนะครับจะเห็นว่าไม่ได้มีแต่ผิวแล้วก็มีเนื้อนะครับยังมีเนื้อในชั้นชั้นในในในเข้าไปอีกพอกระเทาะนะครับ แล้วก็ด้านนอกนะครับจะมีลักษณะ เป็น คราบ น้ำมันนะครับ คลุมผิวไว้ นะครับส่วนด้านในนี้เนื้อจะสี ขาวกว่านะครับจะแห้งกว่า นะครับเนื่องจากการระเหยเกิดจากภายในออกมาภายนอกนะครับน้ำมันจะมารวมตัวอยู่บนพื้นผิวภายนอกก่อนจะจะระเหยออกไปนะครับ ทำให้เกิดธรรมชาติแบบนี้นะครับ นี่ครับจุดที่กระเทาะจะเห็นเนื้อขาวเลยนะครับแล้วก็ภายนอกจะเป็นคราบเหลืองนะครับซึ่งคราบทั้งหมดนี้ เอ่อเกิดขึ้นจากเนื้อพระ ทั้งสิ้นนะครับ ก็คือเนื้อระเบิดออกไป นะครับส่วนพระที่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีรอยกระเทาะตรงไหนเลยนั้นอาจจะมีนะครับแต่ว่าหายากมีน้อยนะครับ ถ้าพระกระเทาะจะดูง่ายนะครับ เพราะว่าเราจะพิจารณาในส่วนของ เอ่อเนื้อในได้ นะครับมาดูตัวอย่างที่เป็นเอกลักษณ์ของพระกรุคูสลอดนี้นะครับคือจะมีรอยแตกลานภายในนะครับซึ่งเป็น รอยหรือเป็นร่องลึกนะครับแล้วก็จะมีฝ้าคลุมผิวอีกชั้นหนึ่งนะครับ จะเป็นลักษณะนี้เหมือนกับว่า พระนั้นเนื้อแตกหักออกไปแล้วมาผสานกันใหม่นะครับซึ่ง ตำหนิธรรมชาติเหล่านี้เกิดขึ้นจากภายในกรุพระนะครับแล้วก็พบได้ในพระ หลายๆองค์นะครับที่เป็นพระแท้นะครับลองดูครับถ้าเห็นเนื้อในจะเห็นว่าเป็นร่องแตกลึกเลยนะครับแล้วก็ ร่องนี้มันจะซ่อนอยู่ในคราบถ้ามีคราบภายนอกนี่จะซ่อนรอยนี้ไว้นะครับเห็นไหมครับ ตามจุดเหล่านี้จะเห็นว่ามีรอยแตกแตกแตก นะครับต่อเมื่อผิวชั้นนอกลอกล่อนออกไปแล้วนะครับในจุดที่กระเทาะเห็นเนื้อในนี่เราจะเห็นลักษณะแบบนี้นะครับ การดูเนื้อนะครับดูเนื้อด้านในนี้ดูด้านหลังจะดูง่ายนะครับเนื่องจากว่ามีพื้นที่ กว้างนะครับมีหลายจุดให้เราพิจารณาได้นะครับ นี่ครับลักษณะตามธรรมชาติของพระแท้นะครับเนื้อในจะแห้ง นะครับแล้วก็ถูกคลุมด้วยผิวชั้นนอกแต่ลำพังลักษณะการ ลอกร่อนของผิวนะครับหรือมีผิวคราบน้ำมันคลุมแบบนี้ปัจจุบันของเทียมก็ทำได้แล้วนะครับ ก็ขอให้ ศึกษาให้ละเอียดนะครับก่อนจะเช่าหา อันนี้เป็นลักษณะของพระที่ พื้นผิวชั้นนอกลอกล่อนออกไปนะครับลวดลายของพระรายละเอียดของพระต่างๆก็จะหลุดไปกับเปลือกหมดนะครับเนื่องจากว่าคราบเหล่านี้เกิดจาก องค์พระเองนะครับก็เรียกว่าผิวปอกลอกออกไปเหลือแต่แก่นพระนะครับแต่ยังไงก็ยังมีลักษณะที่ทำให้ดูง่ายนะครับถ้าเจอพระแบบนี้ไม่ต้อง แทบไม่ต้อง จับขึ้นมาส่องเลยนะครับถามราคาซื้อได้เลยนะครับ นี่ครับลักษณะของเนื้อในของพระนะครับที่เหลือแต่แกนพระนะครับ ลวดลายจะหายไปหมดแล้วแต่ว่าเนื้อในจะเป็นลักษณะเดียวกันกับที่ พระสวยๆเมื่อกี้นะครับลองดูครับจะมีลักษณะของเอ่อรอยที่ว่านะครับรอยรอยแตกบนพื้นผิวนะครับ จะมีลักษณะเหมือนกับว่าแตกแล้วมาผสานกัน นะครับซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะ ของพระกรุคู้สลอดนะครับ ลองกลับไปดูนะครับลองไปเทียบดู นี่ครับ เนื้อจะเป็นลักษณะนี้นะครับเพียงแต่ว่าผิวลอกออกไปหมด นี่ครับ จะเป็นลักษณะนี้ คือผิวชั้นนอกนี่จะไม่ไม่ค่อยแข็งแรงมากนะครับ จะมีกระเทาะหลุดลอกล่อนออกไปได้ลวดลายต่างๆก็จะอยู่บนผิวพระนั่นเองนะครับถ้าลอกออกไปแล้วพระก็จะบางกว่าตื้นกว่านะครับ นี่ครับ ก็ลองศึกษาจดจำดูนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ในการ ศึกษาและสะสมพระกรุคู้สลอดนะครับสำหรับ ท่านที่สนใจนะครับก็ติดตาม เราได้นะครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ